ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของเนสกาแฟ วันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกหก แนวทางลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูด ห้า เจาะ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า ห้าเก้า และ หกศูนย์ ชุด สาม ตัว หนึ่ง ห้า เก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเนสกาแฟศรีนคร เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ